ขณะที่กำลังกังวลกันอยู่นะครับว่าค่าไฟปีหน้าจะแพงขนาดไหนนายกบอกว่ากำลังหาแนวทางลดค่าไฟให้อยู่ตั้งเป้าว่าจะให้อยู่ที่หน่วยละ สี่บาท สิบ สตางค์แต่นายกยอมรับนะครับว่าจะทำให้ค่าไฟต่ำกว่า สี่ บาทเป็นไปไม่ได้ครับ นายกรัฐมนตรีพูดถึงประเด็นค่าไฟนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังพยายามดูอยู่ว่าจะลดค่าไฟด้วยวิธีไหนหลังจากที่งวดค่าไฟฟ้าล่าสุดที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ประกาศค่าไฟฟ้างวดมกราคมถึงเมษายนปี หกเจ็ด หรือว่าปีหน้าจะปรับขึ้นไปเป็นหน่วยละ สี่บาท หกสิบแปด สตางค์ก็เกิดเสียงวิจารณ์ว่าโอ้โหจะไม่ไหวกันต้นทุนจะแพงมากนายกก็บอกไปแล้วว่าค่าไฟตัวเลขนี้เนี่ยมันรับไม่ได้แพงเกินไป ตอนนี้ตัวเลขค่าไฟที่ สี่บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยเป็นตัวเลขที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับแต่ตัวเลขที่นายกอยากได้จริงๆอยากให้กดลงมาให้ถึงก็คือค่าไฟหน่วยละ สี่บาท สิบ สตางค์ตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่ แต่นายกยังยอมรับว่าการจะทำให้ค่าไฟฟ้าในไทยต่ำกว่าหน่วยละ สี่ บาทเป็นไปไม่ได้ครับ